ก็สวัสดีครับพบกับผม 3RexCH Channel ตามเคยครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรายงานบอทนะผมรายงานกันยังไงไปดูกันดีกว่านะครับ ให้ก๊อปชื่อตรงนี้ครับคัดลอกเห็นตรงนี้ไหมคัดลอก261757สมมติบางคนอาจจะคัดลอกไม่เป็นนะครับ ก็กดเปิด Notepad ครับ เขียนไปเลย Notepad เมื่อเปิด Notepad ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับ จะขึ้นอย่างนี้ ให้เราใส่ไปเลยครับ paste ให้เราก๊อปตรงนี้มานะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ สังเกตดีๆวิธีการหา ID ของเขาก็สำหรับบางคนยังไม่รู้ว่าวิธีการก๊อปก็ประมาณนี้ครับ คลิกขวา copy นะครับ หรือ Ctrl C ก็ได้เหมือนกันครับคัดลอกข้อความนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีอยู่วิธีการส่งนะครับ คือมันจะมีอยู่ 2 เคสนะครับ จะเป็นเคสอย่างนี้กับอย่างนี้ เวลาเราส่งชื่อใช่ไหมให้เราส่งชื่อสมมติผมส่งชื่อคำว่า SadizerZ ใช่ไหมตรงเนี้ยเราก็ส่งแบน SadizerZ ครับ ตรงนี้สมมตินะ แต่ถ้าเป็นบอทมันชื่อบอทมันจะชื่อประมาณนี้นะครับ ให้เราก๊อปแค่นี้หมดเลยก๊อปหมดเลยนะครับ หรืออันนี้ก็ได้ครับ อันไหนก็ได้ครับที่มันเขียนประมาณนี้แล้วก็กดส่ง report ส่งแบนได้เลยครับ ขอบคุณครับ วิธีการส่งแบนก็ต้องเป็นชื่อเต็มเท่านั้น ถ้าชื่อตัวเลขก็ไม่ผ่านครับ วิธีการส่งแบนชื่อบอทขอบคุณครับ